คนทำบุญมาหน้าตาดีเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ทำที่ทำบุญมาดีเนี่ยเกิดมาจากอะไรรู้ไหมหน้าตาดีผิวพรรณงามมีผิวพรรณงามดุจทองอะไรต่างๆนานาเนี่ยหลายๆอย่างมันเกิดจากอะไรหนึ่ง รักษาศีลห้า ใครก็ตามรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์บริบูรณ์คนคนนั้นจะมีผิวพรรณเนี่ยงามดุจทองคำ ผิวจะละเอียดจะละออจะละมุน อีกนัยยะหนึ่งคืออะไรรู้จักแบ่งปันให้ทานจาคะของอันปราณีตแด่สมณะ แด่พระแด่สมณะพราหมณ์ ให้ของอันปราณีตของอันปราณีตคือเรารู้จักพิสดารวิจิตรบรรจงจะต้องเป็นของดีจะต้องเป็นของอันปราณีตไม่ใช่ของเหลือไม่ใช่ของเดนไม่ใช่ของอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นของอันปราณีตประดิษฐ์ประดอยในการประดิษฐ์ในการทำสิ่งนั้นอย่างดีเลิศเนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าโภคทรัพย์ในการทำให้เกิดมาหน้าตาดี อะไรอีกการที่ สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆพระองค์บอกว่าดวงตาของพระองค์เนี่ยสวยดุจพญาโค เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์เวลามองใครเนี่ยพระองค์ไม่มองคนนั้นด้วยสายตาแห่งการค้อนควัก ไม่มองใครไม่จ้องเขม็งไม่มองใครด้วยสายตาแห่งการเกลียดชังอาฆาตพยาบาทมาตร้ายดวงตาจะสวยงาม ผิวพรรณละเอียดดุจทองอีกกรณีหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งคืออะไรเนี่ยอย่างเราตั้งคำถามมาอย่างเงี้ย รู้จักไตรถามว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลแล้วเอาไปทำตามในสิ่งที่ตั้งคำถามนั้นนี่ก็จะทำให้มีผิวพรรณงามละเอียดดุจทองคำ เนี่ยไอเหตุปัจจัยเหล่านี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเกิดมาหน้าตาผิวพรรณงาม งามจากภายในสู่ภายนอกงามจากการลงมือในการปฏิบัติตามธรรม จากการปฏิบัติตามหลักคำสอนเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเป็นมูลเหตุในการที่ทำให้คนเนี่ยหน้าตาดีผิวพรรณงาม ส่วนคนผิวพรรณทรามก็เกิดจากอะไรเกิดจากตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นี้เลยพระเจ้าให้รักษาศีลห้าก็ไม่รักษาเลยให้ถวายของอันปราณีตก็ถวายแต่ของอันเป็นเดนไม่มีความปราณีตวิจิตรพิสดาร พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไต่ถามว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปจะได้นำไปปฏิบัติได้ไม่คิดจะถามอะไรเลยทำเร็วทำชั่วไปตามเหตุตามปัจจัยไปตามความต้องการของตัวเอง เนี่ยวิถี เพราะนั้นเราอยากเกิดมาหน้าตาดีผิวพรรณงามทำตามที่อาจารย์สอนเมื่อกี้นี้คือกุศลกรรมบท สิบ รักษากุศลกรรมบทสิบตัวเดียวทุกอย่างเลิศเลอ perfect ใครปรารถนาหน้าตาดีผิวพรรณงามเราสามารถรักษาตัวนี้ได้เลย โบท็อกได้แค่ชาตินี้นะแต่รักษากุศลกรรมบทสิบให้ดีได้อย่างชาติหน้าด้วยนะจะบอกให้โบท็อกตามไปส่งผลในชาติหน้าไม่ได้นะต้องส่งผลในชาตินี้เท่านั้นนะโบท็อกนะแล้วโบท็อกก็ต้องฉีดตลอดเวลานะเสียเงินเสียทองตลอดเวลาแต่กุศลกรรมบทสิบอย่างน้อยที่สุดก็สวยจากข้างใน สวยจากข้างในข้างนอกไม่สวยช่างมันเอาสวย